ญาญ่าแท็กตรงถึงณเดชน์คิดถึงค่ะ รูปเดียวแต่ความหวานพุ่งปรี๊ด ทำเอาไอจีหวานจนน้ำตาลขึ้นอีกแล้วค่ะสำหรับคู่ของสาวญาญ่าอุรัสยา และหวานใจหนุ่มณเดชน์คูกิมิยะ หลังจากก่อนหน้านี้หนุ่มณเดชน์เคลียร์คิวบินลัดฟ้าไปหาญาญ่าถึงนอร์เวย์พร้อมโพสต์รูปคู่สุดน่ารัก จนหลายคนอิจฉาตาร้อนเผากันไปแล้ว ล่าสุดถึงคิวของสาวญาญ่าที่ต้องบอกเลยค่ะว่า ช่วงนี้น้ำตาลต้องขาดตลาด เมื่อเจ้าตัวโพสต์ภาพคู่หนุ่มณเดชน์พร้อมแท็กตรงถึงฝ่ายชาย แปะแคปชั่นง่ายๆสั้นๆ ที่อ่านแล้วยิ้มตาเยิ้มเลยค่ะว่า คิดถึงค่ะ งานนี้หนุ่มณเดชน์ไม่รอช้า เข้ามาตอบคอมเมนต์ตอบกลับว่า ทางนี้คิดถึงมากกว่านะจ๊ะคนเก่ง โอ้ยขยันเติมความหวานกันขนาดนี้ จะมีข่าวดีต่อจากคู่เพื่อนซี้คิมเบอร์รี่และหมากปริญเลยไหมคะ